ทั้งหมดนี้น้องเอาไปนครสวรรค์ค่ะ เมนูพิเศษทั้งนั้นเลย อันนี้มะพร้าวนมสดแล้วก็ข้าวโพดนมสดครับ มาเดี๋ยวมานับกันว่ามีทั้งหมดกี่ขวดนะ ยิงตรงถึงนครสวรรค์เลย หนึ่งขวดสองขวดสามขวดสี่ขวดห้าหก เจ็ด แปดเก้ามะพร้าวเก้าขวด ต่อไปเป็นข้าวโพดนมสดสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเมนูพิเศษสิบเก้าขวดค่ะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ครีมเค้กอีกหกกระปุกสตรอเบอรี่ครีมเค้กค่ะสองกระปุกสี่ หกกระปุก มีน้ำตาลสดอีกสองขวด ใส่น้ำแข็งกันค่ะ ไปนครสวรรค์ โอเค จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ทั้งหมดนี้เมนูพิเศษ สิบเก้า ขวด แล้วก็มีสตรอเบอรี่ครีมเค้กอีกหกกระปุกและน้ำตาลสดอีกสองขวด <laughs> Go to นครสวรรค์ นี่เด็กอุ้มอย่างนี้นะ จ้า น่ากินไหม ชาไทยปั่นใส่ครีมชีสแล้วก็ราดซอสสตรอเบอรี่แต่ไข่มุกเราหมด เสร็จแล้วจ้า นี่ค่ะเดี๋ยว แล้วก็ปั่นสองแก้วเหรอ
ใช่พี่
หนูทำงี้เออหนูหนูทำงี้ใช่ปะพอหนูกดเครื่อง เสร็จเราเอ็ม
ไม่เคยจำอ่ะ
<laughs> เด็กใหม่เด็กใหม่ ยี่สิบเก้ามีไหมคะ